โอเคสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมฟุตบอลฟีเวอร์ของเราในค่าย พี จี ทุกคนนะเกมใหม่ล่าสุดครับเนาะโอเคมาทุนห้าพันทุกคนนะเดี๋ยวลองเล่นเกมนี้แล้วกันเนาะเกมใหม่ทุกคนนะโอเคมาก็เดี๋ยวผมจะไปที่สัก bet สิบแล้วกันครับทุกคนนะ อืมน่าจะได้ทุกคนนะ bet สิบเนาะนั่นแหละครับเนาะก็เกมเนี้ยมันจะแพงตอนที่เราหมุนตัวนี้ทุกคนนะโอเคมา bet สิบทุกคนนะไปครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe รับชมเพื่อความถึงแล้วกันครับเนาะก็ไม่แนะนำไม่เล่นตามแล้วกันครับถ้าใครอยากเล่นก็ ไปหาเล่นเองทุกคนนะมาครับ มา วิคูณสองมีสุ่มมาครับแต่ว่าไม่จ่ายทุกคนนะรูปแบบเกมมันก็จะมีประมาณนี้คนนะตอนที่เราซื้อ respin ตัวเนี้ยมันก็จะสุ่มตัวคูณไปเนาะแต่บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ เวลาจะเลือกสุ่มก็ เออเอาดีๆแล้วกันนะทุกคนนะไม่ใช่ว่าจะเลือก respin เนาะเออนั่นแหละครับทุกคนซึ่ง ซึ่งตัวแพงมันก็จะแพงอะอย่างเงี้ย อึ๊บเข้าไปไม่เอาเราต้องเอาลุ้นเต็มจอทุกคนนะ ให้ทองจ่าย รูปแบบเกมเกมนี้มีเท่านี้ทุกคนนะที่เหลือก็มันไม่มีอะไรนะไม่มีไม่มี scatter ไม่มี free game นะทุกคนนะเออ โอ้ไปไหนหมดวะเนี่ยเงียบเหงาว่ะ จริงๆก็อยากจะขึ้นเบนทุกคนนะแต่ว่า เวลามันรีมันแพงโอ้ย big win ทุกคนไอ้ตัวแพงทุกคนด้วยทองนะสามร้อยสวย ปั่นธรรมดาก็ได้มั้ง อ่ะอันนี้ลองเลยอันนี้ตัวถูกทุกคนนะลองกดแล้วกันครับทุกคนนะ ตัวคูณสามยังไม่จ่าย โอ้ยไม่จ่าย นกหวีดครับทุกคน ตัวคูณอยู่ไหนครับเนี่ยขอเต็มจอสักรอบได้ไหมอันนี้ตัวถูกสุดนะเว้ยให้เหอะ <laughs> คูณสองก็ยังไม่เต็มทุกคนนะ โอ้ไปเหอะครับทุกคนนะไป ทุนห้าพันเหรอ กำไรสักสามสี่พันก็ดีใจแล้วครับโอ้นี่ร้อยสามสิบเอ็ดอันนี้น่าจะได้ว่ะสู้ได้อยู่ว่ะทุนเรายังมีเยอะอยู่คูณสิบ อันนี้กำไรทุกคนนะ ไปครับ เต็มจอสักดอกดีโอ้โหไม่มีตัวคูณมาทุกคน ตัวคูณสองไม่จ่าย คูณสิบโอเค อันนี้คุ้มทุกคนนะ อย่างเงี้ยก็ได้ทั้งวันนะครับทุกคนถ้ามันมาง่ายอย่างเงี้ย <laughs> เว้ยนี่ไม่เป็นตัวคูณทุกคน เต็มจอเหอะขอร้องละ ฮึบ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  เอาหน่วงยาวเลยครับพี่ คูณสิบโอ้โหไม่จ่ายตัวคูณมารัวๆทุกคนคูณมารัวแต่ว่าไม่จ่ายเฮ้ย รองเท้านี่มันกี่ร้อยเท่าวะสามร้อยเท่าปะสามร้อยเท่าหรือห้าร้อยเท่าทุกคน โอ้ตัวคูณมาไม่ไม่ตรงกันครับทุกคนนะ รีบวัด ชักเริ่มหนัก เริ่มหนักแล้ว เกมเริ่มไม่จ่ายแล้วทุกคน โอ้โหไม่มีตัวคูณมาทุกคนดูดิร้อยแปดสิบอะ ร้อยแปดสิบมาทุกคนนะ เออสวยโอเคนี่ทุกคนนะที่เราต้องการเว้ยเออ โอเคสองพันห้าทุกคนนะนี่ทุกคนนะหกพันไปกันต่อทุกคน เนี่ยครับเราเบ็ดสิบก็จริงนะแต่ว่ามันแพงตอนที่เราจะ respin ทุกคนนะซึ่ง แต่ว่าปั่นธรรมดามีโอกาสได้เต็มจอมันก็มีอะทุกคนนะเออ กำไรอยู่พันห้านะตอนนี้ทุกคน คูณสิบ อันนี้ตัวถูกสุดนะเนี่ยไอ้นกหวีดเนี่ย มันต้องได้ตัวคูณทุกคนนะมันไม่คุ้มเว้ยเออ ตัวคูณไม่มาเลย รีบไป โอ้โห ไปเออเต็มจอเหอะ ปึ๊บโอ้โห โอเค ไปดีกว่า รองเท้าอีกแล้ว ปักให้ อีกสักทีดิ อีกสักทีดิ ถามว่ามันยากไหมมันก็ยากทุกคนดูดิมัน มันต้องกินเราก่อนนะถึงจะ โอเคสวยคูณสามยังดีว่ะมา พันห้าทุกคนนะ ไปกดไป ขยับไปสามสิบทุกคนมา อึ๊บโอ้โหมันไม่ยอมเต็มให้เราทุกคน <laughs> ไปกันต่อทุกคน รูปแบบเกมมันมีเท่านี้แหละครับเนาะที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรทุกคนนะ ก็ต้องเน้นกำไรไว้ก่อนแหละครับเพราะว่าถ้าเราซื้อกด respin ไปเรื่อยมันก็จะหมดไปเรื่อยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ตั้งเป้าก่อนหลังครับทุกคนนะ ทุน ห้าพัน ผมขอกำไรสัก สามพัน ก็ได้พอละแค่นั้นแหละทุกคนเออ ลองรีไปทุกคน อันนี้ถ้ามันจ่ายอย่างนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคนนะแต่ว่ามันก็กำไรไม่เท่าไหร่ไงแต่ถ้ามันติดตัวคูณด้วยจะดีอะคูณห้า ปาบเข้าไปสวยรางวัลก้อนโตหกร้อยเจ็ดสิบห้า คูณสองไม่จ่าย อยากได้เต็มจออ่ะเออเต็มจอสักทีดีวะ โอ้โห ปึ๊บยังไม่มา โอ้ โอเคเบ็ดห้าสิบทุกคนนะมา อันนี้เดี๋ยวลองปั่นแบบยาวๆแล้วก็ทุกคนดูดีว่า เออมันจะจ่ายหรอไหมครับทุกคนนะจะมีโอกาสเต็มจอไหมถ้าเราไม่เรียนนะทุกคนนะเออ คือถ้าซื้อถ้าเล่นเบ็ดห้าสิบเนี่ยคือ respin เนี่ยแพงแล้วทุกคนนะเออนั่นแหละ เนี่ยมันก็จ่ายทุกคนนะ คูณสองไม่จ่าย โอ้โหหกร้อยโอเคมาไปครับทุกคนถ้าได้เต็มจอติดตัวคูณนี้ดีเลยทุกคนนะสวยคูณห้าโอเคสี่พันห้ารู้เรื่อง ไม่ต้องเต็มจอก็ได้นะ พอ <laughs> โอเคผมบอดีกว่าทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกมฟุตบอลฟีเวอร์ทุกคนนะในค่าย พี จี ทุกคนนะเกมใหม่เนาะก็ทุนลงมา ห้าพัน กำไรมา สามพันห้าร้อย ก็เพียงพอต่อการเลิกเนาะ ก็ถือว่าแตกแล้วกันครับไปแยกย้ายขอบคุณทุกคนที่รับชมกับเราพบกันใหม่คลิปหน้าก็ สวัสดีครับ